อาสนะเด อมิตายุต อธิษฐานถึงนมไทอัส ลี้ภัย ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ในจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้จนถึงการตื่นขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่ประตูทั้งสามเราอยู่ภายใต้การคุ้มครองของลามะยีดำ พระพุทธเจ้าและสามผู้หายากและสูงส่ง ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ในจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้จนถึงการตื่นขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่ประตูทั้งสามเราอยู่ภายใต้การคุ้มครองของลามะยีดำ พระพุทธเจ้าและสามผู้หายากและสูงส่ง ข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ในจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้จนถึงการตื่นขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่ประตูทั้งสามเราอยู่ภายใต้การคุ้มครองของลามะยีดำ พระพุทธเจ้าและสามผู้หายากและสูงส่ง โพธิจิต เพื่อให้สรรพสัตว์ในจักรวาล จงมีความสุขปราศจากทุกโศก เพื่อพวกเขาจะได้ตรัสสู้ฉันจะทำสมาธิลึกสองขั้น เพื่อให้สรรพสัตว์ในจักรวาล จงมีความสุขปราศจากทุกโศก เพื่อพวกเขาจะได้ตรัสสู้ฉันจะทำสมาธิลึกสองขั้น เพื่อให้สรรพสัตว์ในจักรวาล จงมีความสุขปราศจากทุกโศก เพื่อพวกเขาจะได้ตรัสสู้ฉันจะทำสมาธิลึกสองขั้น ดูก่อนผู้พิชิตทั้ง10ทิศ เฉพาะพระพักตร์พระโพธิสัตว์ผู้เป็นโอรสของผู้ชนะนับอสงไขยกับปรมาณูในจักรวาลข้าพเจ้านอบน้อมต่อหน้าชุมนุมใหญ่นี้ กระดานสำหรับพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ผู้สถิตอยู่ในทิศทั้ง10และการสำหรับพระลามะและวัชระ ข้าพเจ้าถวายทวีปทั้งและภูผาอันสมบูรณ์ทวีปทั้งรวมกันเป็นวงเดียวกันด้วยใจร้อนรนเป็นร้อยล้านพันโกติและอสงไขยแสนกับด้วยความสงสารและความเมตตากรุณายอมรับพวกเขายอมรับพวกเขาและให้พรของคุณคำอธิษฐานของกิ่งทั้ง7ความนอบน้อมการให้และการสารภาพความชื่นชมยินดีการอธิษฐานและการอธิษฐานบุญเล็กน้อยที่สะสมมาทั้งหมดนี้ข้าพเจ้าอุทิศให้แก่การตื่นที่ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์ 4ไม่จำกัด ขอสรรพสัตว์ทั้งปวงจงพ้นภัยทั้งปวงขอท่านจงเป็นผู้มีอุเบกขาเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดเพียงได้ยินชื่อของเจ้าอมิตายุทธบุรุษพยัคฆ์เอ๋ยกองกำลังของมารที่นำความตายที่คาดไม่ถึงถูกทำลายฉันขอลี้ภัยในคุณฉันขอร้องคุณจากก้นบึ้งของหัวใจขออวยพรให้ข้าพเจ้ามีวัชระอายุยืนยาวโอมโอมราณีทวิเวติเยโซหาโอมโอมราณีดวิเวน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 ติเยโซหาโอมโอมราณีทวิเวติโซหาโอมโอมราณีดวิเวนติเยโซหาโอมโอมราณีดวิเวนติเยโซหาหยุดวิดีโอชั่วคราวและท่องมนต์ซ้ำหลายๆ ครั้งเท่าที่จะทำได้ ความทุ่มเทสวยอัญมณีล้ำค่าทั้งสามข้าพเจ้าอุทิศกุศลธรรมทั้งมวลบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์หรือผสมปนเปที่สรรพสัตว์ได้สั่งสมมาในสมัยเพื่อเป็นอุทาหรณ์แห่งธรรมนี้ขอสรรพสัตว์จงบรรลุสัพพัญญูขอบคุณสรรพสัตว์ในโพธิจิตมันดาและทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมและสำเร็จมาตลอดระยะเวลา3ชั่วอายุคนธรรมทูตขอสรรพสัตว์ใน6แดนบรรลุพุทธภาวะและอย่างรู้กายทั้ง5โดยสมบูรณ์โดยไม่มีข้อยกเว้น ด้วยพระคุณของพระพุทธเจ้าผู้มีกายครบประการด้วยพระคุณแห่งสัจจะแห่งธรรมอันไม่เปลี่ยนแปลง และด้วยพระคุณแห่งปณิธานอันไม่มีความแตกดับแห่งสงฆ์
ขอบคุณสำหรับผู้ชมของคุณกดไลค์แชร์ และสมัครรับข้อมูลช่องครั้งหน้า